ดูก็รู้คนสวดไม่สวด ดูอาการดูอะไรพวกนี้ดูรู้
ดูอาการ
ดูหน้าตาก็รู้สวยขึ้นหรือเปล่าอะไรเนี่ย ถ้าสวยขึ้นแสดงว่าสวดมนต์อารมณ์ดีไง
ครับ
มันก็ต้องปรับธาตุหัวเราะบ่อยๆเนี่ยหน้ามันก็จะดีอ่ะ
อ๋อ หน้ายิ้ม
ใช่
อันนี้อาจจะแดดแรงตากแดดเยอะไปหน่อยครับ
เขาไม่ไปเขาให้ทำงาน โดยจิต
อ๋อ
เขาทำงานโดยปาก
ครับ
ไม่ทำงานโดย ใช้แรงงาน เข้าใจไหม อ้าวก็จริงไหมล่ะตัว
ครับ ทำงานทางจิต
ก็ทำงานทางจิตไง ทำงานทางจิตคือสั่งไงสั่งโดยจิตเนี่ย
จิตสั่งได้นะ
ได้ดิสุ ตอนแรกกับปากสั่งก่อน พอฝึกไปนานๆเนี่ยไม่ต้องใช้ปากเราใช้จิต ยายคนนั้นเดินมาหน่อยเดินมาหาหน่อยอะไรประมาณนี้
ครับ
เดี๋ยวจะใช้นู่นนี่
ก็เดินมาจริงๆครับ
ลองทำสิตุพูดน้อยนะสวดมนต์อย่างเดียววนเวียนวนเวียนนะให้ทำงานทางจิต คนในวัดที่ซีหลวงตาซีตุที่พอจะใช้มันได้เนี่ย
อ่า
ลองคิดดิ
ครับ
มันมาแน่นอน แต่ไปคิดถึงคนอื่นที่รู้จักนะเขาไม่มา
อันนั้นคืนยากติดต่อยากหน่อย
เข้าใจไหม ต้องคิดถึงคนที่เราใช้เขาได้
เกี่ยวข้อง ครับ ทุกคนก็ฝึกแบบนี้ได้อยู่บ้านก็คิดถึงลูกให้ลูกขึ้น อันนี้ได้
กลับมาได้
อ๋อ
บอกหลวงพ่อ บอกให้ลูกกลับมาอย่าไม่ไปเที่ยวนะ บอกเทวดาเทพพรหมด้วย
ครับ จริงๆวันนี้ต้องไปเที่ยวแต่อยากกลับบ้านเฉยเลย
ใช่ประมาณนั่นแหละ
ครับ